สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hey You เราอยู่ในเกม Gangstar และวันนี้เราก็จะขับรถกวนๆป่วนประชาชนที่อยู่ในเมือง vegas แห่งนี้นะ ส่วนแก แกต้องรับชดความ แกต้องได้ชดใช้แน่ ไอ้คนเมื่อตะกี้ชนรถกระบะ และหลายๆ คนก็คงจะบอกว่า นี่มันรถกระบะธรรมดา ไม่ดีเลยอะ ไปหยิบมาใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผมปล้นคนอื่นมา แล้วเมื่อกี้ก็หนีตำรวจได้สำเร็จ และเกมมันก็มีบั๊กๆ หน่อยนะ ก็เลยต้องเตรียมตัวนานนะ เมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อตะกี้ เอ้ย ลืมไป เราต้องขับรถกวนๆ นี่นะ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ แพ็คยาเลย น่าสนใจ เวลาไปบุกค่ายทหารจะได้ไม่โดน โอ้ย โดนแบบนี้ตำรวจมาก็ดี ไปเลย โอ้ย มาชนทำไมเนี่ยตำรวจ วิ่งไปเลย เฮ้ย ทำไมมันขับไวจังอะ เฮ้ย ไอ้คันนี้ขอแซงหน่อยนะ เออ หนึ่ง คิดว่ารถกระบะทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้เยอะเลยแหละ เนี่ยเป็นไง เนี่ย นี่เราจะขับทางหลวงรุ่น 66 และนี่คือสเต็ปนะ นี่ เออ อุ้ย ชนกับคน เอ้ย นี่แหละป่วนประชาชนเขาเรียกอย่างนี้เนี่ย เอ้ย ไอ้รถสปอร์ตคันข้างหน้า อาจจะ ตำรวจ ตำรวจตามมาทำไม เอ้ย ชนเลย นี่ ขวางทางนัก เฮ้ย รถคันสีแดงสวัสดี เอ้ย นี่เนี่ย เฮ้ย ข้างบนมีพื้นด้วย เฮ้ย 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 นะ ทางตันเหรอ ไม่จริงอะ โอ้ย โดนชนทันที อุ้ย โอ้โห ทำไงเนี่ย ทางตัน ต้องหาทางออกให้เจอ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาทางตรงแล้วนะ เมื่อกี้ทางตันก็เลยเลี้ยวกลับไป และสังเกตที่นี่มันเป็นสองดาว แต่ผมใกล้จะรอดแล้ว มันก็เลยเป็นสีฟ้า ใครๆ ก็รู้ปะ เงี้ยว อุ๊ย อุ้ย ป่วนประชาชนจริงๆ ด้วย ของข้างในรถจะพังไหมนะ ไม่ใช่ข้างในรถนี่นะ ไอ้รถที่ผมปีนไว้เมื่อตะกี้ อู้หู ขับซิ่งเกิน เฮ้ย นึกว่าจะชนต้นไม้แล้ว ถ้าชนต้นไม้นี่เกือบน่าจะเละนะ ไม่เละ ไม่เละ เฮ้ย มันมีรถหรูมีสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะเนี่ย ดูสิ น่าสนใจอะ มันมีรถหรูนะ รถหรูก็คือส้มๆ อะ คนดูอาจจะไม่เข้าใจอะไรมาก เพราะว่าผมพูดเหมือนผมไปก๊อปคลิปคนอื่นมา จริงๆ ไม่ใช่นะ นี่คลิปผมจริงๆ สาบาน สาบาน รถที่อยู่ข้างบน นี่ผู้หญิงหลบทางไป เออ รถอะไรนะ อาจจะแลมโบเหรอ แลมโบหาได้ที่ไหนก็ได้ กลับบ้านแล้ว มันมีทางดีอยู่ ผมจะทำสิ่งนี้ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วนะว่าผมจะทำอะไร ไปเลย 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 เออ โดนชน ผมจะขึ้นในทางที่รถห้ามวิ่ง ใช่ แต่ส่วนใหญ่แก๊งสตาร์เขาทำอย่างเงี้ย ไปเลย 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 เงี้ยว เอ้ย ชนเต็มๆ เอ้ย ไม่ขึ้นดาวอีกเย้ เดี๋ยวทำไมตังค์มี 500 อะ ปกติมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ วัด ทำไมมีตังค์แค่ 500 แล้วเราก็จะลงทางนี้ อุ้ย โดนตำรวจชน แล้วคนจะมาขวางทางเฮ็ดหยัง ไป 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 ติด ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ แสดงว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้อีก ได้เวลาขโมยสิ่งนี้แล้วสินะ และเราก็ได้ขโมยรถตำรวจเรียบร้อย เพราะว่าเราต้องใช้รถตำรวจจริงๆ ไปเลยหลบหนีตำรวจด้วยวิชารถตำรวจ ใช่ เราจะขับรถตำรวจ ไม่ใช่วิชารถตำรวจ เพราะผมชอบพูดผิด ไม่ ฉันเกลียดการพูดผิดสุดๆ เอ้า ตำรวจดักหน้าสิฉัน ซะงั้น คือแบบตำรวจจะชอบดักหน้าเรานะ ไม่รู้ทำไม เออ ตื่นตื่นตื่นเฮ้ย หลีกทางหน่อย ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมคนมันชอบขวางทางนี่ ก็เลยต้องชนไป เฮ้ย ตำรวจ โอ้ โอ้ เจ้า ตุ๊ตุ๊ตุ๊ อุ้ย ป่วนคนจริง เออ อุ้ย โดนผู้หญิง นี่แหละ ทำให้เมืองเดือดร้อน นี่แหละวิชาการทำให้คนเดือดร้อนในแก๊งสตาร์ vegas ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เอ้ย รีบออกจากวงได้แล้ว โอ้ย อย่าชน อย่าชน อุ้ย ก่อกวน ขับซิ่ง คือผมจะขับท่าแปลกๆนะ ในเกมนี้ก็จะวนเวียนไปแถวๆนี้ อันนี้เป็นทางวน ตัวนี้เป็นทางวน แล้วก็จะหมุนติ้วๆ จุกตำรวจไปแบบเนี้ย นี่ทำไง ทำไง หมุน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  เรียบร้อย หนีตำรวจได้สำเร็จ เย้ ดีใจจัง ไปเลย เลี้ยว อึ๊บ ไปอีก หนึ่ง หนึ่ง คนหลายคนก็คงบอกว่า นี่มันขับซิ่งเลยเหรอ ไม่เห็นซิ่งเลย ไม่ครับ ผมขับท่าแปลก ไปเลย อยากให้ซิ่งใช่ไหม บืน บืน คลิปนี้กากมาก คำเตือน เออ ดืน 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 โอ๊ย จะโอ๊ย โอ๊ย มาชนทำไม โอ๊ย มาชนทำไม เดี๋ยว คันข้างหน้าทำไมมันขับไวกว่าเรา ไม่ได้ เราจะต้องขับซิ่งแซงทะลุมัน ตี ขับซิ่งถึงขั้นชนมันเลย แต่มันยังไม่ตาย เว้อ ไปต่อ ผมแทบไม่ซิ่งเลยอะ แทบไม่ค่อยได้ซิ่งอะ ไม่ได้ซิ่งเลยอะ แทบไม่ซิ่งเลยอะ โอ้ ไม่ดีเอาซะเลย ปื๊ด ตืด ไปเลย ไปเลย ขับซิ่ง ซิ่งใช่ไหม รถตำรวจซิ่งเลย ซิ่งไปเลยรถตำรวจ ดึบ นั่นไง นั่นไง นั่น เอา อีกระเด็น อุ๊ย อุ๊ย What โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้โห แบบ โอ้ my god แบบชนแล้วมันก็เข้ามาในกำแพงแล้วเนี่ย my god ถ้าใช้วิชานี้หนีตำรวจก็คงจะเจ๋งน่าดูเนาะ ใช่ไหม คนว่า ทุกคน คนดูว่ากันไหม โอ้ หน้าเบี้ยวเลย เนี่ย หน้าเบี้ยวเรียบร้อย เฮ้ย เจอรถหรูมีสไตล์ อุ้ย รถใกล้พังแล้วอะ รถใกล้พัง โอ้ย ใกล้พังแล้ว แล้วพวกนี้จะมาชนทำไม เดี๋ยวเราชนมันเอง เราชนมันเองแหละ ถูกแล้ว ใกล้พังแล้ว โอ้โห เมื่อกี้สุดยอด แบบสุดยอดมากอะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย